ปัตตนิมาดูตำแหน่งคู่รักคู่ครองคนเกิดราศีมังกร คู่รักคู่ครองเป็นไพ่ที่ดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่เดอะซัน ดวงชะตาเรานั้น เพราะคู่รักคู่ครองเป็นคู่ที่เข้ามาเกื้อกูล ครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้ก็ได้เวลาเรามาเช็คดวงชะตาด้วยตำราโหราศาสตร์ไทย ไพ่ยิปซีซึ่งเป็นสองศาสตร์พื้นฐานเอามาประสานกันเพื่อจะเช็คดวงแต่ละราศีของท่านปีนี้นั้นดวงท่านเป็นไงเรามาเช็คดวงชะตาครึ่งปีแรกของปี 68สำหรับดวงชะตาแต่ละราศีก่อนอื่นผมก็จะมาขอ อธิบายความหมายกับสำหรับ แผ่นดวงช่วงที่ผ่านมาสำหรับท่านใดที่ได้เคยมาเปิดดวงชะตา ที่ผมทำแผ่นดวงชะตาเอาไว้พกพา บุญบารมีบิดามารดาก็จะคอยคุ้มภัยสำหรับท่านใดที่ ได้ เคยมาเปิดดวงช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะทำเป็นแผ่นดวงชะตา เอาไปพกพา ก็ขอ บอก ทุกท่านว่า สำหรับท่านใดที่ได้แผ่นดวงชะตาไปถ้า ไม่ศรัทธาไม่เอา พกพา ก็อย่าเอาไป ทิ้งส่งลงในถังขยะนะครับเพราะว่านั้นคือดวงชะตาของท่าน สำหรับท่านใดที่เคยมีแผ่นดวง ช่วงที่มาเปิดดวงช่วงที่ผ่านมาลักษณะนี้ที่ผมทำแผ่นดวงให้คือดวงชะตาก็คือดวง ฤกษ์เกิดของท่านเพราะฉะนั้นท่านก็อย่า เอาไปทิ้งส่งอย่าเอาไปลงใน สถานที่อัปมงคล สำหรับคนใดที่มีแผ่นดวงชะตาไม่อยากจะ เอาแผ่นดวงพกพาก็ให้เอาไปไว้ ใต้ฐานพระประจำวันเกิดของท่านก็จะเป็นมงคลที่ดีหรือบางทีเราเอาไปไว้ที่หิ้งพระก็อย่าก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่มีแผ่นดวง ที่ผมทำให้ผูกดวงให้เปิดดวงให้เนี่ย ก็อย่าเอาไปทิ้งส่งอย่าเอาไปลงในถังขยะหรืออย่าเอาไป ทิ้ง ไว้ในสถานที่อัปมงคล ผมก็เห็นผลมาหลายคนแล้วที่ เคยมาดูดวงอยากจะให้แค่ผมดูดวงทำนายทายทัก สำหรับเรื่องคู่รักแต่เวลาผมเปิดดวงทำแผ่นดวงให้ ก็ไม่ศรัทธา ผมให้เอาแผ่นดวงไปพกพาก็ไม่ยอมเอาไปพกไว้ เพราะแผ่นดวงนี้ก็คือดวงชะตาเลิกเกิดดวงชะตามาเปิดดวงกับผมเนี่ยผมจะทำให้ทุกคน บางคนก็ไปแล้วไม่ศรัทธา ไม่ยอมเอาไปพกพาหรือ ไม่ศรัทธาเอาไปทิ้งส่งบางคนก็ไปลงในถังขยะเพราะว่าผมก็เห็น ชีวิต ที่ผ่านมาหลายคนเพราะฉะนั้นก็ใครที่เคยมาเปิดดวง ผูกดวง ช่วงที่ผ่านมาที่ผมทำแผ่นดวงให้เอาไปบูชาไปพกพาเนี่ยก็ ถ้าท่านไม่ศรัทธาก็เอาไปไว้ใน สถานที่ที่เป็นมงคลก็จะเป็นผลดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบอกไว้ว่า สำหรับท่านใดที่มาเปิดดวงช่วงนี้เพราะว่าบางท่าน ที่อยากจะได้แผ่นดวง มหายันโภคทรัพย์เพื่อรับโชคใหญ่เหมือนกับท่านที่เคยได้ไปเนี่ยก็จะมาผูกดวงช่วงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าแผ่นดวง มหายันโภคทรัพย์เพื่อรับโชคใหญ่ที่ผ่านการพุทธาภิเษก เสาห้าที่วัดป่าพุทธารามวัดธรรมติก็ยังพอมีให้เหลือให้เช่าบูชาหรือว่าให้มาเปิดดวงผูกดวงนำแผ่นดวงเอาไปพกพา บุญบารมีบิดามารดาก็จะคอยไปแผ่นดวงนี่ก็คือแผ่นดวง ชะตาเลิกเกิดของท่านเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปทิ้งส่งอย่าเอาไปลงในถังขยะแต่ถ้าไม่ศรัทธาก็เอาไป ไว้ใต้ฐานพระหรือว่าเอาไป อธิษฐานจิตใน หลุมลูกนิมิตก็จะเป็นมงคลก็ เพราะว่าแผ่นดวงนี้ก็คือผมผูกดวงให้เพราะฉะนั้นก็ขอ บอกไว้ว่าอย่าเอาไปทิ้งส่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาเรามาเช็คดวงชะตา สำหรับ ดวงชะตา ด้วยตำราโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี ซึ่งเป็นสองศาสตร์พื้นฐานผมเอามาประสานกันเพื่อจะเช็คดวงแต่ละราศีของท่านว่าดวงนั้นเป็นยังไงมาเช็คดวงช่วงครึ่งปีแรกของปี 68 ตั้งจิตหยิบไพ่ดูกันใหม่ไปด้วยกันครับ ว่าดวงชะตาท่านเป็นไงท่านที่เกิดราศีมังกรเกิดระหว่างวันที่ 16 มกราถึง 12 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นท่านมาตั้งจิตหยิบไพ่ดูกันใหม่ไปด้วยกันท่านที่เกิดราศีมังกรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13ครบ เมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม มีน บทสรุป ดวงชะตาท่านที่เกิดราศีมังกร ดวงช่วงครึ่งปีแรกของปี 68 กรรมเก่าของเราดวงชะตาดีเรื่องเงินเรื่องงานกิจการถึงจะเหนื่อยแล้วมันก็จะทำให้เรามั่นคง ขยันมุ่งมั่น เพราะฉะนั้นดาวเสาร์ซึ่งเป็นเทวดาประจำตัวของตัวเราเนี่ย ไปอยู่ภพการเงินไปอยู่เรือนคู่มิตรคู่ธุรกิจไปอยู่ราศีกุมคือเรือน คู่มิตรของดาวราหูก็บอกให้รู้ว่ายิ่งขยันยิ่งมุ่งมั่น ทำให้เราร่ำรวยนี่คือกรรมเก่าของเรา เรามาดูกรรมใหม่มาตั้งจิตหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ไปด้วยกันท่านที่เกิดราศีมังกร ตนุเหตุการณ์ปัจจุบันดวงชะตาท่านเป็นไง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สี่ดาบก็บอกให้ทราบหยุดนิ่งไม่ไหวติง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆมีอะไรเข้ามาก็ ดูสถานการณ์ไว้ก่อนเพราะเหตุการณ์ปัจจุบันสำหรับไพ่ยิปซีกรรมเก่าของเราเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งการหยุดนิ่งเดือนมกรานี่คือหยุดนิ่ง ไม่ไหวติงค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นตนุกดุมพะมาดูการเงินคนเกิดราศีมังกร ตำแหน่งการเงิน เงินไพ่ควีนถือดาบก็บอกให้ทราบ เหนื่อย เหนื่อย มุ่งมั่นฝ่าฟันเชื่อมั่นในทำตัวเองทำธุรกิจธุรกรรมทำแล้วมันก็จะให้เรามั่นคงถึงจะเหนื่อยอยู่บ้างมันก็ทำให้เรามั่นคง นี่คือคนเกิดราศีมังกรอุปสรรคปัญหาเราต้องฝ่าฟันเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเราทำ ตนุกดุมพะสาชะ ดูการเดินทางเพื่อนฝูงคนเกิดราศีมังกร การเดินทางมันเป็นไพ่ สามถ้วยสามถ้วยเต้าหู้เต้าหวยอุปโภคบริโภคอาหารการกินการเฉลิมฉลองการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งความมั่นคงก็จะผลดีนี่คือคนเกิดราศีมังกรมีโอกาส มีงานเฉลิมฉลองงานมั่นงานแต่งเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนี่คือคนเกิดราศีมังกร ตนุกดุมพะสัจจะพันธุมาดูตำแหน่งบ้านที่อยู่ที่อาศัย พ่อแม่หรือรถยนต์คนเกิดราศีมังกร ตำแหน่งบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่หรือรถยนต์คนเกิดราศีมังกรเป็นไพ่สามไม้เท้าไม้เท้าคือการงานกิจการการขยับขยายเป็นความหมายแห่งการติดต่อสื่อสารกับการงานธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลพ่อค้าวานิชธุรกิจ ซื้อไปขายมาธุรกิจส่งออกเมืองนอกเมืองนานี่คือเป็นการดีงานมีโอกาสได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนแปลง ไปทางที่ดีนี่คือคนเกิดราศีมังกร ตนุกดุมหะสัจจะพันธุปุตตะมาดูโครงการโปรเจกต์สำหรับคนเกิดราศีมังกรดวงช่วงครึ่งปีแรกของปี 68 โครงการโปรเจกต์เป็นไพ่9ถ้วย9ถ้วยเต้าหู้เต้าหวย ขยับขยายธุรกิจการงานกิจการขาย โชห่วยเต้าหู้เต้าหวยได้ดีนี่คือคนเกิดราศีมังกรทำธุรกิจอะไรก็ถือว่าได้ ประสบความสำเร็จเพราะ9ถ้วยคือมันส่วนมากมันจะเกี่ยวกับพวกอาหาร เป็นอาหาร หรือว่าเป็น ร้านโชห่วยนี่เป็นอาหารหรือร้านโชห่วยนี่คือได้ดีนี่คือคนเกิดราศีมังกรช่วงนี้คือเกี่ยวกับพวกอาหาร ตามสั่งอะไรก็ได้มันเป็นความหมายที่ดีขายข้าวแกงก็ดีนี่คือ คนเกิดราศีมังกรทำอะไรที่อุปโภคปี68เนี่ยประสบความสำเร็จมั่นคง ใครมีโครงการพวกนี้ทำได้นะครับคนเกิดราศีมังกร ตนุกดุพะจัชะพันธุปุตตะอาริมาดูศัตรู คู่แข่ง ศัตรูคู่แข่งเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นการดีศัตรูอุปสรรคปัญหาถึงเวลาเราก็จะผ่านพ้นไปไพ่ The Strength เป็นไพ่ที่ต้องเหนื่อย อุปสรรคปัญหาฝ่าฟันเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ปัญหาที่เราฝ่าฟันความสำเร็จมันก็จะเป็นของเรามันก็มีเรื่องปัญหาอยู่บ้างนี่คือคนเกิดราศีมังกร ศัตรูก็ส่วนมากก็จะ เราก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นี่คือคนเกิดราศีมังกร เพราะ The Strength เนี่ยเป็นไพ่ที่ต้องเหนื่อย ต้องอดทน ฝ่าฟัน เป็นไพ่ต้องเหนื่อยต้องอดทน คนเกิดราศีมังกรในอุปสรรคปัญหาฝ่าฟันความสำเร็จมันก็จะมั่นคง เนี่ยคือคนเกิดราศีมังกรตนุกดุมหะนะทะพันธุปุตตะอาริ ปัตตนิมาดูตำแหน่งคู่รักคู่ครองคนเกิดราศีมังกร คู่รักคู่ครองเป็นไพ่ที่ดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่เดอะซัน ดวงชะตาเรานั้นเป็นไพ่ที่ดี เพราะคู่รักคู่ครองเป็นคู่ที่เข้ามาเกื้อกูล ร่วมหุ้น สนับสนุนเกื้อกูลประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมังกร ปี 68เนี่ยถ้ามีโครงการที่จะแต่งงานหรือมีงานเกี่ยวกับ คู่รักคู่ครองเข้ามาจะเป็นการดีเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่การมีชื่อเสียงใครมีโครงการแต่งงานหรือกิจการทำกิจการกับคู่รักคู่ครองดีนะครับเป็นไพ่แห่งความสำเร็จเป็นไพ่แห่งความ รุ่งโรจน์รุ่งเรืองมีชื่อเสียงความสำเร็จดีตำแหน่งคู่รักคู่ครองเนี่ย ไม่เฉพาะว่าคู่รักคู่ครองนะมิตรคู่กายความหมายก็จะ ส่งผลให้เราพ้นผ่านอุปสรรคปัญหาได้ดี ตนุกดุมหะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะ มาดูจุดตายจุดอ่อนของคนเกิดราศีมังกร จุดตายจุดอ่อนช้าๆได้พาเล่มงามค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆ ทำอะไรเราก็อาศัยระยะเวลาเป็นตัวตัดสินเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมังกรอุปสรรคปัญหา ช้าๆได้พาเล่มงามถึงเวลามันก็จะคลี่คลายไปด้วยตนเองอดทนไว้ใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ระยะเวลาเป็นตัวตัดสินนี่คือคนเกิดราศีมังกร ตนุกดุมหะดัชะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมนะสุภะความสุขความสำเร็จความสมหวัง ความสุขความสำเร็จความสมหวังเป็นไพ่The Lover The Lover เป็นไพ่แห่งความรักนะครับ มีโอกาสมีคู่รักมี ไปติด เพราะ The Lover เป็นไพ่แห่ง การมีเสน่ห์ ติดต่อสื่อสารการงานกิจการใครก็จะมีเข้ามาให้เราได้ดีนี่คือคนเกิดราศีมังกรไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรัก หรือบางที ธุรกิจกิจการงานกิจการเราก็จะมีคู่ buddy คู่ partner หรือคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ดีนี่คือคนเกิดราศี มังกร ดูตำแหน่งการงานคนเกิดราศีมังกร กัมมะนี่คือการงาน การงานคนเกิดราศีมังกรเป็นไง การงานต้องเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ดวงชะตา พลิกจากร้ายกลายเป็นดีระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้บ้างนะครับคนเกิดราศีมังกร เพราะว่าไพ่10ดาวคืออุบัติเหตุ มาดูตำแหน่งโชคลาภ ท่านที่เกิดราศีมังกร ตำแหน่งโชคลาภ ก็บอกให้ทราบว่าโชคลาภเป็นไพ่ควีนถือถ้วยควีนก็คือสตรีที่เข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลหรือความรักเข้ามา เกื้อกูลเราดีๆมีคนรักก็ถือว่าเป็นคู่รักที่จะมาหนุน ชะตาให้เรามั่นคงนี่คือคนเกิดราศีมังกรใครที่อยู่ในวัยกำลังแต่งงานก็แต่งงานได้ดีนะครับเพราะตำแหน่งนี้ก็คือเป็นโชคดีที่มี ภรรยาเข้ามาเกื้อกูลหรือ สตรีก็จะมีคู่รักเข้ามาเกื้อกูลนี่คือคนเกิดราศีมังกร มาดูตำแหน่งวินาศชนะท่านที่เกิดราศีมังกร ตำแหน่งวินาศชนะเป็นไพ่ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยมันเป็นไพ่ความหมายแห่งการจินตนาการการเพ้อฝันไพ่ใบนี้นั้น เป็นไพ่แห่งไอเดียความคิดจินตนาการเห็น อะไรก็เอามาเป็นงานเป็นธุรกิจได้นี่คือความหมาย เพราะว่าคนเกิดราศีมังกรเนี่ยตำแหน่งวินาศนะคือให้ระวังเรื่องความคิดบ้างบางทีความคิดเราจินตนาการไปไกลทำให้เราทุกข์ใจก็เป็นให้ระวังไว้อย่าไปเพ้อฝันมาก ทำอะไรก็ใจเย็นๆมาดูบทสรุปคนเกิดราศีมังกร บทสรุปเป็นไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นความหมายแห่งเงินงานกิจการเราได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกาย จากความหมายแห่งการมุ่งมั่นขยันฝ่าฟันความสำเร็จมันก็จะมั่นคง ฝ่าฟัน มีโอกาสมีรถมีบ้านจากหยาดเหงื่อแรงกายของเรานะครับท่านที่เกิดราศีมังกรดวงช่วงครึ่งปีแรก ของปี68เพราะฉะนั้นเจอปัญหาอะไรเราก็ต้องอดทนไว้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆเพราะบทสรุปเป็นไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคือเงินงานกิจการได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายจากความขยัน ฝ่าฟันความมั่นคงก็จะเป็นของเราขอให้ท่าน โชคดีท่านที่เกิดราศีมังกร สวัสดีครับ